โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเอาเหงื่อออกกินของแซ่บอีกแล้วจ้าทุกคนแซ่บมากเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่แสงแดดมาแต่เช้าเลยนะคะ
เรียก
แต่โดยรวมแล้วก็บรรยากาศดีอยู่นะทุกคนนั่นแหละชมบรรยากาศแป๊บหนึ่งก็ต้องไปหยิบจอบแล้วนะคะ
แต่
เดี๋ยวเราจะลงไปทำงานที่นากันแล้วค่ะอันแน่ต้องมีคนสงสัยใช่ไหมคะว่าน้องแพทมาคนเดียวเหรอ น้องแพทไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากันหลายคนจ้ะแต่น้องแพทไปล้างสูตรแค่นั้นเองนะคะ น้ำก็เย็นชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูสภาพค่ะนาช่วงนี้
ผู้หญิง
ผู้หญิงบนดอยแบบเราไม่มีกล้ามนี่เป็นไปได้ยากมากๆเลยค่ะ คันนานี่ต้องซ่อมทุกปี แล้วฝนตกทีไรนะคะ ที่ทุ่งนาทุกคนเจอปัญหาแบบนี้ตลอดนาตามป่าตามเขาแบบนี้บอกเลยทุกคนสารพัดปัญหาและครอบครัวก็ช่วยกันผ่านไปได้ทุกๆปีเลยค่ะ
ทำ แต่ละ
นั่นแหละอย่างที่น้องแพทเคยบอกนะคะ ว่าอยู่บนดอยทุกคนกว่าเขาจะได้มาแต่ละเม็ดนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก็เลยไม่ต้องแปลกใจนะคะ เวลาพี่ๆ FC ถามหาข้าวทุกคนมันได้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็อยากให้พี่ๆได้ชิมกันมาถ้าใครเคยทานได้ชิมข้าวบนดอยนะคะ
ที่ผ่าน
ทุกคนมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่ารสชาติข้าวดอยเป็นยังไงทุกคนมาเห็นภาพบรรยากาศการทำนามุมไกลจ้ะทุกคนนี่แหละนาขั้นบันไดบนดอยคันนาก็จะมีสาระแหน่ด้วยนะคะ
แล้ว ตาม
ส่วนที่สวนของเราก็จะมีตะไคร้แล้วก็มีข้าวโพดดอยด้วยนะคะ
แล้ว
แต่ว่าช่วงนี้ทุกคนหญ้ารกหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกแทบทุกวันเลยค่ะเมล็ดอ่อนน่ากินกำลังดีเลยนะคะ มาที่ของกินของชอบของคุณแม่ต่อจ้ะทุกคนดอดค่ะเอาจริง
เอา
ๆ ไม่ใช่แค่คุณแม่น้องแพทที่ชอบนะคะ น้องแพทก็ชอบเหมือนกันโอ้ลูกมะนาวก็โดกเด้อทุกคนที่สวนคือสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ
อู
คุณพ่อปลูกอะไรก็ได้กินหมด
ด้วยความ
ที่ขุดดินใช้แรงมาเหนื่อยๆนะคะแล้วก็เกิดอยากกินของแซ่บขึ้นมา แล้วไหนๆที่สวนก็มีมะนาวพอดีนะคะ น้องแพทก็ไม่รอช้าแล้วจ้ะทุกคนทำกันปอกเปลือกเสร็จแล้วเรียบร้อยทำกันโรยนี่เลยค่ะโรยพริกเกลือกะปิลงไปเรียบร้อยทุกคนทำกันโคเล่แน่ทุกคนแอบมีมะม่วงด้วยนะคะ
โรย อัน
จิ้มจุ่มใส่ปากบอกเลยว่าแซ่บมากๆเลยค่ะ
ทำ
เอาน้ำลายแตกกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะแพทเพิ่มพลังกินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
น้อง
ก็มาลุยงานต่อพ่อพี่ๆคือขยันกันมากๆเลยนะคะ
คุณ
คุณพ่อก็จะทำกันซ่อมคันนานาภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าตากโขดูนะคะ
คัน
ทุกคนทุกปีก็ต้องซ่อมทุกปีจ้ะเพราะว่าหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ
ทำนา
ปล่อยน้องวัวน้องควายเข้านาด้วยแหละ
คัน
คันนาก็ต้องมีพังบ้างเป็นปกติเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ขยันใช้แรงตัวเองมากๆเลยนะคะ
ก็
แต่แล้วก็ถึงเวลากลับน้องแพทจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
บ้าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยต่อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องแพทด้วยนะคะ
ฝาก
ขอบคุณค่ะ